โอเคนะคะ กัปตันคะป่วยค่ะ
ครับผมก็ช่วงวันนี้ป่วยครับผมพอดีเมื่อวานไข้ขึ้นเลยวันนี้ก็เลยแบบโทรมๆนิดนึงอะครับ
ทำไมมาป่วย
ไม่รู้ครับอยู่ดีก็ป่วยเฉยเลยครับผมก็สงสัยแบบพักผ่อนน้อยไปหน่อยอะครับ
อืม โหมงานหนักไปหรือเปล่าคะ
ใช่
ก็ไม่อะครับก็ทำเท่าที่ทำได้ครับส่วนมากก็ทำเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วอะครับวันธรรมดาก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่ครับ
แฟนแฟนแฟนคลับหลายคนเป็นห่วง
ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่คอยเป็นห่วงอยู่ผมอยู่ตลอดครับ
พี่ไวอะค่ะดูแลน้องกัปตันยังไงบ้าง
ก็โทรไปหาน้องเขาอะครับตอนที่น้องเขาทวิต
อืม
แบบอะไรเซ็งๆเหรอ
อืม
แล้วก็ ไม่สบายก็โทรถามเป็นไงเป็นอะไรมั่งนะฮะอะไรเงี้ย
โทรอย่างเดียวหรอมีแบบไปเช็ดไข้เช็ดเคยอะไร
อืม
เอิ่ม
น้องเขาไหมคะ
ไปบ้านเขาไม่ถูกครับ
เออ
อืม
แล้วเราคะรู้สึกไงที่เขามาดูแล
ก็รู้สึกดีใจครับที่พี่เขาคอยเป็นห่วงอยู่ตลอดนะครับผม
ถามทวิตเตอร์บ้างเนาะ เป็นอะไรคะช่วงนี้อารมณ์ติด
ก็รู้สึกแบบเบื่อๆครับแบบว่างก็อยากแบบไปเล่นๆนิดหน่อยอะครับ
แต่ว่ากัปตันเอ้ยไม่ใช่ไวก็ไม่เป็นห่วงด้วยแบบเห็นน้องแบบ ติดติดอะไรอย่างเงี้ย
ลงตามเลย
เออ
จะมีพักจะมีผู้จัดการเบรกงานเพื่อไปพักผ่อนกันบ้างไหมคะ
เออ
<laughs> มีครับก็
ก็มีบ้างครับถ้าเกิดแบบ
มีบ้างครับ
ทำไหนไม่ไหวแล้วแบบยังไม่ได้แบบตกลงคิวงานก็ขอแบบแผน
พี่เขาก็จะมีพักให้เราอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
ใช่
เพราะว่าดูช่วงนี้เราทั้งสองคนก็โหมงานหนักมาก
เออเราห่วงงานนะเออ ใช่
งาน
ก็นิดนึงครับเพราะแบบมีโอกาสเราก็ต้องแบบรีบคว้าไว้ครับ
ใช่รีบปาไว้
พอออกงานถี่ปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยมีข่าวอัพค่าตัวมา
ไอ้นี่เรื่องนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆนะครับต้องแบบเรื่องเงินก็เป็นแม่ผมกับผู้จัดการนะครับติดต่อกันนะครับ
อัพเลยนะ อันนี้ไว้ไม่รู้เลยครับเขาพี่เขาคุยกับหมาม่าครับก็แล้วแต่ที่เขาจะอะไรยังไงเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะ
พอ พอเรื่องค่าตัวเสร็จก็มีประเด็นผู้จัดการอีกว่าแบบแฟนคลับดราม่า
ฮะ
แอบอ่านไงบ้าง
อันนี้ก็ผมก็ไม่ทราบอีกเหมือนกันครับผมว่าแบบพี่เขาไปทำอะไรแบบทำให้แฟนคลับไม่พอใจครับแต่ผมก็ต้องขอโทษแทนพี่ๆเขาด้วยจริงๆครับ
แต่พี่เขาเหมือนแบบแฟนคลับบอกว่าเหมือนแบบพี่เขาทำไมให้เราโหมงานหนักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมจริงๆพี่เขาไม่ได้พี่เขาก็หางานให้เราอะครับ
พี่เขาก็ถามนะครับว่าจะเอาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนเลือกเองว่าเราจะรับเองเราทำได้ครับ
ใช่ครับ
พี่เขาก็ไม่มีส่วนเกี่ยวด้วยครับ
หรือว่าเป็นเพราะว่าเราที่เรารับงานหนักเพราะว่าเรากลัวกระแสเราจะหายไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าซีซั่น2มันก็ยังไม่มา
ก็ไม่ครับก็แบบเดี๋ยวถ้าเกิดแบบช่วงนี้ไม่ค่อยไปไหนเดี๋ยวแฟนคลับมันเขาก็คงคิดถึงกันประมาณนั้นก็แบบอยากเจอแฟนคลับบ่อยๆอะครับ
ใช่
เหมือนแฟนคลับเขาพูดถึงขนาดประมาณว่าแบบว่า เออเราดังมาได้เพราะแฟนคลับแล้วทำไมแบบพอเราดังปุ๊บเนี่ยเราแบบทิ้งแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยกัน
แฟนคลับเขาน้อยใจ
ก็เอาจริงๆพวกเราก็ไม่เคยทิ้งแฟนคลับเลยครับแบบเวลาแฟนคลับไปไหนมาไหนแบบถ้าเกิดเขาไม่ถึงตัวเราเราก็แบบพยายามมองเขาหาเขาอะครับไม่อยากทำให้เขาเสียใจครับ
ไว้อะ คะ
ไว้ก็บางครั้งไว้ก็ไปไหนมาไหนเขาก็เจอแฟนคลับเยอะครับเขาก็ขอถ่ายรูปก็โอเคครับให้ถ่าย
จะบอกอะไรถึงแฟนคลับที่แบบไม่เข้าใจผู้จัดการเรา
พี่เขาก็ไม่มีส่วนเกี่ยวกับเราสองคนเขาก็ทำงานตามเขาอะครับที่เขาจะทำให้เราบางครั้งแฟนคลับรุมเราพี่เขาก็ กันให้เราไม่ให้เราล้มอะไรเงี้ยครับ
ก็ต้องเห็นใจพี่เขาด้วยครับต้องเห็นใจทุกๆฝ่ายครับผม
ใช่
เคยอีกเรื่องหนึ่งเนาะ มีประเด็นแฟนคลับดราม่ากับนักข่าวด้วยว่าแบบว่าทำไมถึงแบบต้อง ว่าเขียนข่าวว่าเราถามแรงอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเรามีไม่ชอบนักข่าวไหมคะ
เราแบบเครียดไหม
ก็ผมก็ไม่อะครับเพราะแบบพี่ๆที่มาสัมภาษณ์ผมก็แบบน่ารักทุกคนนะครับแบบพี่เขาก็คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดนะครับ
น้องไม้อะคะ
แล้วก็ไม่นะครับ ก็ ถามแล้วก็งงมันบอกบางครั้งก็ถามงงเหมือนกันว่าโกรธกัปตันไม่มีไม่เคยโกรธ ไม่เคยโกรธน้องนะครับ
เหมือนแฟนคลับเขาก็มองว่าแบบทำไม
ใช่
นักข่าวชอบถามแรงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
อ๋อเขาคงไม่เข้าใจทั้งสอง
ทำไมไม่ชอบเรา
ไม่รู้เหมือนกัน
ส่วนตัวเราเข้าใจไหมคะแบบเครียดไหมกดดันไหม
ส่วนตัว ตอนแรกก็งงครับว่าอยู่ดี เอามาจากไหนว่าไว้โกรธกับกัปตันแต่ที่จริงไม่เคยโกรธกันเลยครับก็ เรื่องโทรไปหากัปตันกัปตันพี่โกรธอะไรวะอะไรเงี้ยงง กัปตันก็บอก เออพี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างงี้ แล้วโทรไปถามวันนั้นถามเลยครับแบบงงเลยกัปตันโกรธอะไรพี่วะ
เออ
พี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็เออไม่รู้
ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ครับเพราะผมก็ไม่ค่อยตามเท่าไหร่ช่วงนี้ก็แบบเรียนหนักเลยครับก็พยายามเรียนเยอะอยู่อะครับ
เหมือนเวลาเราเจอคำถามจากนักข่าวอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างคะเหมือนแบบบางทีแบบแรงๆหรืออะไร
ก็แรงๆก็พยายามแบบพูดให้เขาเข้าใจครับว่าแบบสิ่งที่เกิดมันเกิดจากขึ้นจากอะไรอะครับ
เรานอยไหมคะเรานอยไหมที่เขาถาม
บางครั้งครับ รู้สึกเสียใจ บางครั้งเราก็เหนื่อยเขาก็ต้องเห็นใจเราบ้างครับใช่ก็เราทำงานเราก็ทำเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ